ยกย้ายแม่ยกย้าย
ยกย้าย
การโยกย้ายใช่ไหมคะ
ค่ะ
จริงๆแล้วอ่ะทุกอาชีพมันมีการโยกย้ายเสมอแหละ แต่ตรงเนี้ยก็คือ คุณแม่ก็อยู่ตามสัญญา
ค่ะ
พอหมดสัญญาก็ไม่ต่อคุณแม่ก็ พอดีคุณน็อตติดต่อมาแม่
อ๋อ
ก็เลย
ก็คือรับ
ก็มาอยู่กับกองสลาก
อันนี้คือการหมดสัญญาใช่ไหมแม่ที่เราเปลี่ยนอ๋อ
ใช่ค่ะหมดสัญญา1 ปีพอดีจ้ะ
ไม่ใช่แบบว่าพอเขาเกิดมีปัญหาแล้วเราก็หนีก่อนเลยอะไรเงี้ย
เพราะว่ามัน มีบางคนเข้าใจผิด
No ไม่
มัน
อันนั้นเรื่องของเขาเราไม่รู้นะแต่ว่าหมายถึงแม่ทำหน้าที่ของแม่เต็มที่แล้วแล้วก็พอหมดสัญญาเนี่ยเราไม่ได้ต่อไม่ได้ทำงานกันต่อ
อ่า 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 อืม อืม
ก็ ทางคุณน็อตติดต่อไปเราก็โอเคเพราะเราก็สายหวยเราชอบ
นี่ติดต่อไปก็
โอ้
แต่เขามีแบบไปเจรจามาขอต่อสัญญา
ไม่ ต่อสัญญาไหมแม่
เออใช่
อ๋อไม่มีค่ะเพราะ
ตอนนั้น
พอหมดสัญญาปุ๊บเราคุยกันแล้วว่าจะต่อกันไหมหรือไม่ต่อทางนู้นยืนยันว่าไม่ต่อแน่นอน
ซึ่ง บังเอิญมันเป็นช่วงพอเหมาะพอเจาะกับ
ว่า
เออคิดว่ามันประจวบเหมาะไหมแม่
ที่ มันเกิดปัญหา
เออ
อะไรอย่างเงี้ย
คิดว่ามันประจวบเหมาะ
อ๋อค่ะ
ผมก็เลยคิดว่า
ไหมแม่
คนมันก็เลยโยงกัน
อ๋อไม่
พี่สุรีบ
ไป
จริง
ขนของหนีก่อนนะ
ไม่ ค่ะ
ค่ะ
จริงๆตอนนั้นถ้าเขาต่อก็เราก็คงจะต่อนะ
ค่ะค่ะค่ะ
อืม
เพราะว่ามีการคุยกันแล้วจ้ะแต่ทีนี้พอยืนยันว่าไม่ต่อแน่นอนอะไรเงี้ยก็เลยเราก็โอเค
อ่า
เป็นทางเขาเหรอคะที่ตัดสินใจที่จะไม่ตอบ
ภาพ
ใช่ค่ะเพราะเราคุยกันค่ะคุยกันมีลายลักษณ์อักษร
อืม ยืนยันว่าไม่ใช่ทางพิสูจน์เองที่ตัดสินใจว่าไม่ต่อสัญญาคือทางเขาแบบหยุดที่ต่อ
โนค่ะเราถามแล้วว่าตกลงจะต่อกันไหมเพราะว่าเราก็อยากให้ทำงาน
อ่า อ่าฮะ
continue อะไรอย่าง
ค่ะ
อ่าฮะ
เงี้ยค่ะ
ทีนี้ตอนนี้หลายคนมันเกิดการตั้งคำถามว่ามันมีข่าวว่าทางคุณแบบมีการจ้างคนมาสวนช่วงที่พี่สุทำงานเนี่ยค่ะ
โอ้ตรงนั้นพี่ไม่รู้จ้ะพี่ไม่รู้จริงๆพี่ก็ทำหน้าที่ของพี่ ขอไม่พูดถึงตรงนี้เนาะ
ค่ะ
รายละเอียดในการทำงานตอนนั้นที่อยู่กับทางค่ายนู้นเป็นไงบ้างครับพี่สุในหน้าที่ของเรา
อ๋อ เราก็ทำหน้าที่ของเราปกติทุกอย่างไม่มีอะไร
อ่า
เขาให้ทำอะไรเราก็ทำก็แค่นั้นนะก็ทำตามหน้าที่ที่กำหนดในระบุในสัญญา
อ่า ในสัญญา
ก็คือตรงไปตรงมากับรายละเอียดหลักฐานที่เรามี
ใช่ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะตามนั้น
ค่ะ
กลัวไหมฮะว่าจะเกิดอะไรขึ้นแล้วจะโยงมายังเราเหมือนบางคนเจออะไรอย่างเงี้ย
ก็ไม่รู้เพราะว่าอันนี้ยังไม่เกิดเราก็ไม่รู้
แต่ตอนนี้มันยังไม่ได้มีเรื่องอะไรมาที่มันจะมา
ไม่มี
ไม่มี
กระทบเราใช่ไหมแม่
ยังค่ะก็ยังไม่มีอะไรถึงแม่นะ
อืม
ค่ะที่สุดตอนนี้พอเราย้ายค่ายมาทำบ้านหลังนี้มัน ทำงานด้วยสบายใจยังไงบ้าง
ก็คือ ไม่คือจริงๆพอตรงนี้มันก็เหมือนแบบบ้านหลังที่ใหญ่ขึ้น
อ่า
นะคะแล้วก็ถูกจับตามองมากขึ้นเอาจริงๆอ่ะ
มา
เราอย่างแรกเลยเราเข้ามาเหมือนแบบ ในฐานะเป็นลูกค้าเนาะเรามองในจุดของลูกค้าเราก็รู้สึกว่าถ้าเราจะ เลือกไปซื้อของหรือซื้ออะไรเราก็ดูอาจจะดูในจุดที่มันแบบที่เราซื้อแล้ว มันมีความมั่นคงหรือเราไม่ได้ว่าอะไรใครนะแต่ว่า
อืม
แม่รู้สึกว่า ถ้าเราจะซื้อของถ้าจะซื้อเยอะๆอะไรอย่างเงี้ยมันเหมือนแบบมันมีความสบายใจมีความชัดเจนเราก็รู้สึกว่าเราอยากซื้ออันนั้นในฐานะที่เราเป็นลูกค้าแต่พอมารู้จักคุณน็อตจริงๆแม่รู้แล้วว่าทำไมคนถึงแบบ ถึงรักคุณน็อตถ้าใครที่เข้าใกล้คุณน็อตจะรู้เลยอันนี้ไม่ได้ยอนะคุณน็อตชัดเจนมากเป็นคนชัดเจนและตรงไปตรงมา
อืม
เราก็รู้จักเขาไม่นานแต่ว่าแบบเอาไปไปมามาไล่ไปแล้วมาเขาเป็นเขยโคราชด้วย
อ๋อ
มันกลายเป็นว่ามันเป็นเหมือนเป็นเรื่องที่แบบ
เชื่อมกัน
เชื่อมโยง
ใช่เป็นเขยโคราชด้วย
กระชับความสัมพันธ์กันได้เร็ว
ใช่ใช่มันก็เหมือนแบบทำงานด้วยรู้สึก
ทีนี้
จริงๆเพิ่งเริ่มงานด้วยซ้ำไปแต่แบบเรารู้สึกเหมือนทำงานกับคุณน็อตมานานมาก
ค่ะ กับเรากับ
พี่สุในเรื่องของพรีเซนเตอร์มันมีเรื่องของภาพจำอยู่พี่สุกลัวคุณจะสับสนไหมว่าสุดท้ายพี่สุอ่ะยังเป็นพรีเซนเตอร์บ้านเดิมหรือบ้านใหม่อะไรเงี้ย
ภาพเก่าอยู่อะไรอย่างเงี้ย
มันก็อาจจะมีบ้างแต่สุดท้ายเขาจะรู้เองแบบเวลาก็จะช่วยได้
อ่า
เพราะว่าทุก พี่มองว่าทุกคนเข้าใจแหละพรีเซนเตอร์มันมีระยะเวลาของมัน นะฮะสุดท้ายมันก็ พร้อมที่จะโยกย้ายและที่สำคัญก็คือพรีเซนเตอร์ลอตเตอรี่อ่ะแม้ว่ามันมองเหมือนกับว่ามันสามารถ มันไม่เหมือนครีมมันไม่เหมือนของกินของอะไรที่มันรู้สึกว่าเฮ้ยใช้ตรงนี้แล้วเปลี่ยนไปใช้ที่อื่นแล้วมันดูแบบไม่น่าเชื่อถือ
อ่า นี่ เออ
ค่ะ
อันนี้มันคือหวยรู้สึกว่ามันก็ไม่ค่อยมีผลอะไรตรงนั้นเลย
อ่า
สุดท้ายพี่สุค่ะกับถ้าเกิดอะไรในอนาคตกับบ้านหลังเก่าที่เราเคยทำงานร่วมกันแล้วมันมีอาจจะเกิดผลประโยชน์
หยุด
ผลพวงมาพี่สุเตรีย
ถึง
เตรียมใจรับยังไงบ้าง
มรับมือยังไง
เออ
พี่
บ้างไหมเตรียมทีมทางกฎหมายหรือว่าเตรียมปรึกษาอะไร
อ๋อไม่ยังไม่ได้คิดอะไรเลยแล้วจริงเอาจริงๆแม่ก็ไม่ได้รู้ข่าวเลยนะเพราะว่าทำงานทุกวันเพิ่งจะมารู้ข่าวตอนที่อยู่ในห้องแต่งตัวเนี่ยค่ะน้องๆถามแม่รู้หรือยังว่ามันมีข่าว
ค่ะ อันนี้ออกมา
เอ้าข่าวอะไรเหรอนั่นแหละเขาก็ถึงบอกว่าอ๋อเหรอเหรออะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าแม่เอาจริงๆนะไม่ค่อยได้ดู
ถึงจะรู้
แล้วพอเรารู้เราไม่สบายใจอะไรไหมแม่
เรากังวลไหมครับ
ไม่อะค่ะไม่ได้กังวลอะไรเพราะว่า
การทำหน้าที่ที่ผ่านมาเราก็ทำตามสัญญา
ใช่เราก็ทำตามหน้าที่ของเรา
กับพี่เนี่ยครับกี่ปีอะครับ
สิ้นสัญญากี่ปี
ปีหนึ่งค่ะ
ปี
ปีเดียว
ปีหนึ่งปีต่อ
ต่อปี
น่าจะยาวๆไปอ่ะ
ยาว
อย่างก่อนหน้านี้ตอนที่ไปมอบรางวัลนะคะมีแจ้งไหมว่าเผื่อมีเป็นใครอะไรยังไงก็แจ้งให้เราบอกล่วงหน้า
จริงๆอ่ะ มันเหมือนกับว่าเวลามันน้อยมากเพราะว่า
ค่ะ
อ๋อได้ได้เดี๋ยวพี่
แม่ต้องวิ่งออกจากเวิร์คพอยต์แล้ววิ่งไปมอบรางวัลให้เขา
ตัดต่อให้
ค่ะค่ะ
มันไม่มีเวลาอะไรเราก็ให้เรามอบเขาเราก็ไปมอบจริงๆแค่นั้นจริงๆ
อ่า
แค่ไปตามจุดที่เขาบอก
เพราะวันมันไม่มี
อ่า
เราต้องแทรกคิวให้เขาจริงๆอะไรอย่างเงี้ยจ้ะ
ค่ะ
โอเคนะ
โอเคนะ
อ่าขอบคุณครับ
อ่ะพี่สุ